สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณอัจฉริยะได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องตัวเงินตัวทอง ที่ได้มีการบอกว่าจะมีการถ่ายทำซีรีส์ย้อนรอยตัวเงินตัวทอง และวันนี้นั้นคุณอัจฉริยะก็ได้มีการพูดถึงแล้วว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ซึ่งได้มีการแพร่ระบาดในขณะนี้ ร้ายแรงขึ้นทุกวัน ทำให้การทำงานนั้นลำบาก ส่วนซีรีส์ย้อนรอยตัวเงินตัวทอง ทางทีมงานกำลังทำงานกันอยู่ ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ แต่ก็คงใช้เวลาอีกไม่นาน คงจะได้รู้กันว่าตัวเงินตัวทองเป็นยังไงและอีกเรื่องหนึ่งนั้น คุณอัจฉริยะก็ได้มีการพูดถึง ที่มีนักกฎหมายหลายคน ที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เนื่องจากสถานการณ์โควิด ได้มีการระบาด ทำให้มีนักกฎหมายบางคน มีการไม่ได้ออกไปทำงาน และมีการว่างงาน ก็เลยอยากจะเกาะกระแสโซเชียล ด้วยการโต้ข่าวส่วนเรื่องของจักรีนั้น สำนักงานอัยการก็มีคำสั่งฟ้องแล้ว ซึ่งนัดแรกที่จะได้ขึ้นศาล ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ฝากถึงจักรีไว้สู้กันที่ศาล โดยมั่นใจว่าจักรีนั้นรอดยาก และส่วนหนึ่งก็คือจักรีได้มีการรับสารภาพแล้วส่วนเรื่องของการดำเนินคดีที่ได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติม ซึ่งคุณอัจฉริยะได้บอกว่าได้มีการปรึกษากับทางปตสและทางกรมป่าไม้ และเรื่องของยูทูบเบอร์ที่ได้มีการขายสินค้าออนไลน์ ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ชามาดิพีชและอาหารเสริม ก็มีความยินดีที่ยูทูบเบอร์ที่ขายของจะได้มีขายของในช่วงโควิด มีรายได้ แต่ต้องไม่โฆษณาเกินจริง เอาเป็นว่าเราไปรับชมรับฟัง ช่วงที่คุณอัจฉริยะได้มีการพูดถึง จากที่เรากล่าวมาข้างต้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกัน ก็ขอขอบคุณคลิปจากช่อง YouTube ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้สิ่งที่อยากจะออกมาบอกพี่น้องประชาชนว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับ ตัวเลขที่มีการโชว์ นะครับทุกวันเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง นะครับเพราะขณะนี้เนี่ย เท่าที่ทราบจากข้อมูลทางการแพทย์เนี่ย มีปริมาณผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย จำนวนมากขึ้น แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้มีการตรวจเนี่ยเนื่องจากว่าโรงพยาบาล นะครับ ต่างๆเนี่ยปฏิเสธการตรวจ โควิด สิบเก้า เพราะว่ากติกาก็คือว่าถ้าตรวจแล้วต้องทำการรักษาจึงไม่มีเตียงที่ให้บริการพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับดังนั้นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงในขณะนี้น่าจะถึงสามเท่าตัวนะครับซึ่งวันนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชน นะครับพึงระมัดระวัง นะครับที่จะไปสัมผัส ภายนอกแล้วก็อยู่ในห้องแอร์นะครับเพราะว่า อย่างเช่น ถ้าเราไปนั่งในห้องแอร์ในสถานที่ทำงาน กับคนที่เป็นโควิด เราก็จะรับเชื้อเร็วขึ้นเนื่องจากว่า มาทาง ช่องแอร์ต่างๆนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนให้พึงระมัดระวัง โควิดครั้งนี้ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะในพื้นที่ของผมในสมุทรปราการเนี่ยถือเป็นพื้นที่สีแดง ดังนั้นเนี่ยเราทำงานค่อนข้างลำบากที่ไม่สามารถออกนอกพื้นที่ไปที่อื่นได้นะครับเพราะว่าการจะไปเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตนะครับทาง ฝ่ายปกครองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ ผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของย้อนรอยตัวเงินตัวทองเนี่ยเนื่องจากว่า ทีมงานนะครับกำลังทำอยู่นะยังไม่สามารถที่จะ ออกมาพูดนะครับได้ในวันนี้แต่ ผมจะเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่า คงใช้เวลาอีกไม่นาน นะใช้เวลาอีกไม่นาน ที่ จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จลง ด้วยดี ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มี นักกฎหมายหลายคนเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ตัวเงินตัวทองเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกว่าตัวเหี้ยเนี่ยนะครับ มากมาย นะ โดยเฉพาะ ทนายที่ อ้างตัวเองว่า อยู่ ภาคใต้ นะครับ ซึ่งอ้างว่ามีข้อมูลวงในต่างๆเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นความจริง นะครับ ผมเรียนนะครับว่า ในขณะนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดอย่างนี้นะครับ การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทางพนักงานอัยการ นะครับหรือศาล นะครับทุกแห่งทั่วประเทศไทย ก็มีการเลื่อนคดีออกไป เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดยังไม่ปกตินะครับ ดังนั้น การที่ตำรวจนะครับ จะไปดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ทำงานค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ มีนักกฎหมายบางคนอยาก เกาะกระแสโซเชียลมีเดีย ในการเต้าข่าว นะครับ หรือ มีนักกฎหมายบางคน ที่ออกมา สร้างกระแส นะครับว่า ตัวเงินตัวทอง นะครับพ้นผิดนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า บางเรื่อง นะครับ สถานการณ์บางอย่างเนี่ย มันไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับ ข้าราชการที่ทำงาน นะครับในคดีต่างๆเพราะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละครับมันทำให้ทำงานยากไปก็ไปลำบาก นะครับ แล้วก็ไปสัมผัสภายนอกเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะติดเชื้อหรือเปล่า ดังนั้นทุกคนตอนนี้ค่อนข้างที่จะกลัวเรื่องโควิด สิบเก้า ไปนานมาก นะครับ หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชน นะครับขอให้เชื่อมั่น นะ ว่า ตัวเงินตัวทองเนี่ยยังไงก็ต้อง ถูกปฏิบัติการอย่างแน่นอน เพียงแต่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง นะครับ สถานการณ์เนี่ยบางคนบอกว่าโอ๊ย ทำไม่ได้หรอกบางคนบอกว่ารอมานานแล้ว แต่ทุกคนไม่รู้หรอกครับว่า ทำไม ถึงจะต้องมีย้อนรอยตัวเงินตัวทอง ก็เพราะว่า บางอย่าง ที่อยากจะพูดบางอย่างที่อยากจะบอก ที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริง นะจะอยู่ในซีรีส์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับบทความ ที่จำลองมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย จริงๆแล้วก็จะรู้เลยว่า ใครคือปัญหา ของเรื่องตัวเงินตัวทอง และสุดท้าย ใครคือตัวเงินตัวทอง นะครับ ก็รอติดตามหน่อย นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนทราบสถานการณ์โควิดตอนนี้มันค่อนข้างหนักหนาสาหัส ขอให้กลัว ขอให้ระมัดระวังตัวเอง นะครับ แล้ว สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น ตัวเงินตัวทอง นะ จะต้องจบเร็ววัน นะครับ เรื่องที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่องของจักรี ในขณะนี้พนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องแล้วนะครับ ก็จะมีการนัดขึ้นศาล นัดแรกเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดก็คือ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมีการนัดพร้อม นะครับ สืบคำให้การพยานต่างๆแล้วก็จะมีการยื่น นะครับเรียกค่าสินไหม นะครับ ชดเชยเงินที่เราเสียหายหนึ่งล้านบาท นะครับก็ฝากถึงจักรีด้วยว่า ก็สู้กันถึงศาล นะครับ ไม่ต้องกังวล นะ ก็ไปเตรียมหาทนายมาแล้วกัน ทางเรามีทั้งอัยการมีทั้งทนายเป็นโจทก์ร่วม นะครับ มั่นใจว่า จักรี นะครับรอดยาก นะ ผมบอกให้ได้เลยว่ารอดยากนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะเป็นเรื่องที่อยากจะบอกเลยว่า เมื่อคุณกล้าพูดกล้าทำ นะ ผมก็ ยินดีที่จะดำเนินคดีคุณให้ถึงที่สุด โดยไม่ต้องมีการยกมือไหว้ แล้วก็ไม่มีการไกล่เกลี่ย นะครับให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน ลงโทษคุณตามกระบวนการยุติธรรม นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ยอมพูดความจริงต่อพี่น้องประชาชนก็คือ คุณได้มีการรับสารภาพแล้ว ส่วนหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณรับสารภาพมันก็เป็นประโยชน์ต่อคุณในการ นะครับ ศาลอาจจะรอลงอาญาให้คุณได้ในเรื่องของในคดีอาญาแต่เรื่องของค่าสินไหมทดแทน คุณก็เตรียมเงินไว้ให้พร้อมแล้วกัน ค่ายูทูบเบอร์ที่คุณได้ไป จะพอหรือไม่อันนั้นเดี๋ยวนะครับศาลจะเป็นผู้ตัดสิน นะครับอีกไม่นานเกินรอ นะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ การดำเนินคดีนะครับ ที่มีการ ก่อสร้างเพิ่มเติม นะครับ ผมเองได้ ปรึกษา นะครับกับทางปตส กับทางกรมป่าไม้แล้วนะครับเห็นว่าการที่นายชัยพลเนี่ยได้มีการสร้างหลังคาคลุม นะครับพระพุทธชินราชก็ดีทำหลังคาคลุมอะไรต่างๆก็ดี ถือเป็นเพียงข้อหาเล็กน้อยก็คือข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานกรมป่าไม้ นะครับเราเห็นว่าคดีเรื่องนี้ ไม่มีโทษอะไรที่มันหนักหนาสาหัส นะครับถึงขนาดจำคุกเป็นเพียงแค่โทษปรับ เราก็เลยไม่ดำเนินการนะครับ ทางผมก็ดีทางกรมป่าไม้ก็ดีทางปตสก็ดี นะครับ จะเอาเฉพาะคดีบุกรุกป่าสงวน คดีเดียวเท่านั้นที่มีการดำเนินการ ดังนั้นไอ้ที่ไปสร้างอะไรตรง นะครับพระพุทธชินราชต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใด นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับ เราก็ได้มีความเห็นร่วมกันว่าการที่ทาง ฝ่ายนายชัยพลกับพวกเนี่ย จะมาขอย้ายสิ่ง นะครับปลูกสร้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตัวพระพุทธชินราชเนี่ย จะไปอยู่ที่โรงเรียนหรือที่วัดก็ตามหรือจะย้ายอะไรก็แล้วแต่ ที่จะเอาไปอยู่นอกสถานที่เนี่ย นะทางเราก็มีความเห็นร่วมกันว่าก็ยินดีให้ เอาออกไปได้แล้วก็ไปลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับเพราะผมมองว่า ดีกว่ามาอยู่ที่ข้างถนนแบบนี้ นะอันนี้เราเป็นเรื่องหนึ่งที่ เราอยากจะบอก ให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่มีการขายของสินค้าออนไลน์นะครับ ผมก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับเจ้าของสินค้านะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของชาบาดี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของนะครับอาหารเสริม นะครับ ก็บอกแล้วว่า ทุกอย่าง ขอให้โฆษณาตามความเป็นจริง แล้วก็ ไป ขออนุญาต ที่ สำนักงานอาหารและยาก็คืออย.ให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับในส่วนของยูทูบเบอร์เนี่ยที่จะขายของเนี่ย ผมก็ยินดีที่จะส่งเสริมและสนับสนุนแต่ต้องโฆษณาตามความเป็นจริง นะครับแล้วก็โฆษณาตามที่อย.เนี่ยอนุญาตเท่านั้น อย่าไปขายของที่ โฆษณาเกินความเป็นจริง เพราะเราเข้าใจว่าสถานการณ์ แบบนี้นะครับเราก็อยากให้ทุกคนมีรายได้ดังนั้นเนี่ยผมก็ได้พูดคุยนะกับเจ้าของอาหารเสริมนะครับตั้งหลายยี่ห้อว่า ไม่ได้ขัดข้องและยินดีที่จะให้ทาง นะยูทูบเบอร์เนี่ยหารายได้ได้จากการขายสินค้าออนไลน์แต่ต้องไม่ใช่โฆษณาเกินจริง นะครับ